งบประมาณพันห้าพี่ว่าไง จะได้กี่ยก เอ้ย จะได้กี่ชิ้น เอ้ย ถูกแล้วนะครับ ก็ต้องติดตามชม ขอมากันดีนักจัดอะไรงบต่ำๆอ่ะเดี๋ยวจัดให้ ไป
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคดาว Racing กลับมาอีกแล้วครับผมกับจานจัดอะไหล่แต่งจานนะสันว่า กลับมาอีกแล้วกับการจัดอะไหล่แต่งครับผม
ยอดวิวดี ยอดวิวดี
น่าวิวดีครับ เราก็ต้องจัด
น้องๆขอมา
ใช่ น้องๆขอมาแต่โอ้โหพี่ปอเราต้องบอกเลยว่า อันเนี้ยหลายคอมเมนต์มากๆเฮ้ยแล้วมันทำได้จริงเหรอเฮ้ยพี่มันจะสวยเหรอมันจะครบเหรอคลิปนี้มีคำตอบกับการจัดงบแบบ
Low cost low cost
เยโซ
low cost แบบช่วงนี้ save cost เศรษฐกิจไม่ดี
ใช่แล้วก็ต้องประหยัดนะครับผมเป็นคู่แข่งของเอ่อลุงเอ่อเอ่อพูดไม่ได้ครับติดคอกลับมาแล้วครับผมวันนี้นะครับผมจะพาจัดอะไหล่แต่งแบบงบน้อยที่สุดแต่ครบวงจรและหล่อด้วยไม่เชื่อมีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปเดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลยนะมีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปแน่นอนนะครับมาเดี๋ยววันนี้อันดับแรกเลยนะครับผมผมก็จะพาไปดูอะไรดี
ช่วงนี้ save cost ไม่ใช่โลอันนี้นะ
ไม่ใช่โลนี้แต่ให้ดูให้ดูเนื้องานก่อนปอ
อ่ะอ่ะ
ให้ดูเนื้องานก่อนอันนี้นี่นะครับอันนี้คือโล ที ที Racing นะครับเฮ้ยขอบมันเล็กไหมพี่ปอสงสัยขอบเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดาขอเดา
เดาหน่อยเดาหน่อย
หนึ่งจุดหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งจุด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 อีกนิดนึงครับผมอีกนิดนึงฮะจุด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 สองครับผมมึงจะเล่นมุกทำเพื่ออะไรนะฮะอันนี้คือขอบ ที ที Racing หนึ่งจุดสองนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆแต่คันนี้คือไม่ได้อยู่ในคลิปเรานะเราให้ดูคันนี้เอาไปใส่ปลาวานเอออ่ะแต่คลิปคลิปนี้นะครับเราจะหยิบเป็นโลบันไซนะครับเพื่อประหยัดงบนะฮะนะฮะเข้าใจไหมไปเราไปดูโลบันไซกันดีกว่าว่ามีกี่สีไปเอาล่ะก่อนที่เราจะไปหยิบอะไหล่แต่งชิ้นแรกกันนะครับโอ้โหโชว์จังสวยป่ะพี่
ไออันนั้นอีกมันก็จะอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ไปโดนโรคคนอื่นอีก
เรียบร้อย
เออ
ไม่เผื่อแบบมีคนแบบเดินมาสะกิดเพิ่มแม่งล้มเลยนะ
อืม
ล้มง่ายนะซึ่งขาตั้งนี้สำคัญมากนะครับเราหยิบมาก่อนเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้มือเรานะครับผมโลอยู่ข้างหลังผมครับทุกคนพร้อมหรือยังครับผมทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังไปกลับบ้านไป <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หยอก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 มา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 นี่นะครับหน้าตาโลของเราโอ้โหมีหลากหลายยี่ห้อนะครับผมมีหลากหลายเกียรตินะครับทุกงานก็จะผ่าน คิว ซี สังเกตที่สติกเกอร์ครับนี่ครับนี่นะนี่นะ
ก็คือโรงงานเขาคัดมาแล้ว
ถูกต้อง
อันไหนมีตำหนิเขาก็จะไม่ให้เล็ดลอดมาเด็ดขาด
ถั่วต้มอร่อยดีแง่
พี่บิว พี่บิว
แง่ไม่ใช่
ถั่วต้ม อร่อยดี พี่บิว ไม่ใช่ ราคาถูก
ราคาถูกราคาแพงเราก็ทำให้เราใช่ไหมว่าความทนทานมันได้แค่ไหน
เอออยากดูไปดูคลิปต้ม
โยนโล
ถูกต้อง
อ่าโอเค
เออเรามีทั้งราคาถูกราคาแพงนะฮะมาสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่เราบอกนะครับผมประหยัดจังอังคารพุธนะครับผมมานี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่คือแบบว่ามันเป็นสียอดฮิตนะครับน้องๆเออก็ไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกเอ้ยคำนี้มันคุ้นว่ะไม่เอาดีกว่า ก็ไม่ได้แบบ ไม่อยากจะเก๊กครับน้องๆแต่ว่าสีดำมันหาบันไซสีดำไม่เจอ
เอาเป็นว่าอันนี้บันไซแล้วกัน
เออเอาเป็นว่าอันนี้บันไซ
อ่าบันไซสีดำ
เออใช่บันไซสีดำนะ
อ่าเพราะว่าถ้ามึงไม่เอาบันไซ
เออ
มึงก็จะไม่ได้งบนี้เลยพันห้าบอกไว้เลย
ถูกต้องถูกต้องเป็นบันไซนะขอบ หนึ่งจุดสี่ นะ
อ่า
โอเคนะโอเคตอนนี้เราก็ได้โลไปที่เรียบร้อย
เดี๋ยว
ฮะ
อยากได้เบาะพี่วิว
เออว่ะอู้ลืมได้ไงวะ
ถ้าเราอยากจะแบบ กิเลสมาน่ะอยากได้เบาะอีกนิดนึงอ่ะได้ไหม
เออ อีกนิดนึงได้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 โอเคหยิบเลยอ่ะ เว้ยคลิปนี้นะฮะเราก็จะเอาเป็น เบาะจวดเว้ยทรงบางเว้ยคือของมันต้องมีอ่ะคือไม่อยากจะเค้กมากนะครับน้องๆคือถ้าเกิดน้องๆใส่เบาะเดิมนะ คือแบบมันรถมันสูงเกินอ่ะเออแล้วเรารถเราโดดเตี้ยใช่ไหมเราไปนั่งเบาะสูงเนี่ยมัน
เออ
มันไม่เฟี้ยวครับน้องๆอ่ะ
พี่วิวอันนี้มันบางไหม
อันนี้บางครับถามว่า
บางสุดเลยไหม
ใช่ใช่ใช่น่าจะบางสุดแล้วแหละถ้าบางกว่านี้ก็พวกไอ้รถเชงอะที่มีแต่แผ่นบางๆอะ
โอ้โห อ๋อ อันนั้นก็คงใช้งานไม่ได้หรอก
ก็ ใช้งานไม่ได้แต่นี้ยังใช้งานได้อยู่เราก็ได้ทรงด้วยนะโอเคครับตอนนี้เราก็หยิบได้มาประมาณสามชิ้นแล้วนะครับผมที่เป็นหลักๆแล้วก็สำคัญนะครับยังเหลือยางนอกแล้วก็ยางในซีลลวดนะครับที่เรายังไม่ได้หยิบมาเดี๋ยวเราจะหยิบไปรวมกันแล้วกองไว้ข้างหน้าทีเดียวเลยดีกว่าเนาะ
พี่วิวถ้าเราแบบอีกนิดนึงอ่ะ
กิเลสอีกแล้วเหรอ
กิเลสมาเนี่ยเห็นเห็นเนี่ย
มึงจะเอาอะไรเอา
มันมีอะไรเอาเอาได้มั่งพี่วิว
เนี่ย คือมึงเอาได้ทุกอย่างอ่ะ แต่ทุกคนนะครับอยากจะบอกทุกคนว่า ขยันเก็บตังค์นิดนึงนะครับแล้วอะไรพวกนี้ครับมันจะอยู่แค่เอื้อมนะครับใช่ไหมพี่ปอ
แต่ตอนนี้ก็ตามงบไปก่อนนะ
ตามงบไปก่อนนะครับผมป้าเดี๋ยวเราจะรวมอะไรเพิ่มแล้วเราไปเจอกันข้างหน้าเลยไปเอาละครับผมตอนนี้เราก็เข้ามา ในที่เรียบร้อยรถเราก็ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ไม่ใช่นะครับผมคนละคันกันนี่นะฮะอะไรของเรานะฮะเป็นยังไงบ้างครับนี่
โอ้ พี่วิว
เรียงกันเป็นตับ
อย่าบอกนะว่าพันห้าแบบได้หมดเนี่ย
ถูกเป็นไงครับพันห้าน้องว่าไง
ไม่เชื่อก็เดี๋ยวรอคำนวณก่อนคำนวณก่อน
คำนวณอีกทีหนึ่งนะครับผมเนี่ย
ว่าจะได้จริงหรือเปล่า
ถูกต้องถามว่าพี่เฮ้ย ทรงมันจะสวยเหรอพี่มันครบเหรอ อืมบอกแล้วว่า รอชมนะครับอ่าก่อนที่เราจะไปรวมราคากันบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าราคาแต่ละชิ้นแต่ละอย่างนะครับผม ไม่เท่ากันนะฮะแต่ละร้านนะครับผม
ไม่ใช่ว่ามาคอมเมนต์พี่ทำไมร้านนี้ราคานี้ร้านนี้ราคานี้
เออ เออร้านนั้นราคาเท่านี้เท่านั้นเท่านี้บอกแล้วครับผมว่าแต่ละร้านราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับผมแล้วแต่ร้านนะฮะ
อ่า
เท่ากัน อืม
ใช่
อันนี้เราจะอิงจากที่นี่นะครับผมเราจะรวมจากที่นี่นะครับผมใครอยากได้ทักเพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่นนะจ๊ะเรามาใส่ห้าร้อยนะครับทุกคนมาบวกเข้ามายางนอกคู่ละอ่าสองร้อยแปดสิบนะครับผมยางเราใช้เป็นสี่สิบห้า เก้าสิบนะครับทุกคน
อันนี้ยางใน
เออนี่ยางในอันนี้ยางใน สองร้อยแปดสิบสองเส้นก็ห้าร้อยหกสิบครับทุกคน ยางในสองเส้นร้อยสี่สิบกล่องซี่ลวดกล่องละร้อยยี่สิบเป็นของ ยากุโซ่แฮดม ความยาวหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งแปดสี่นะครับผมกล่องละร้อยยี่สิบสองกล่องก็ ก็
ก็
กูต้องพูดคนเดียวครับสองร้อยสี่สิบครับพี่ <laughs> มาเฮ้ย เนี่ยได้แล้วเนี่ย
โอ้โหยังไม่ถึงเลยพี่วิว
เออแค่แบบอย่างที่พี่ปอบอกเฮ้ยพี่ปอเกิดกิเลสอะครับพี่ปอแบบต้องการเบาะวันเบาะอะไรเงี้ยเราก็บวกไปเบาะไปนะฮะเบาะแปดร้อยห้าสิบครับผมเนี่ยอืมบวกเข้าไปครับอาจจะเกินงบนิดหน่อยนะฮะที่เราตั้งไว้ในคลิปนะครับผมนี่คือของมันต้องมีครับทุกคนเออ
อ่า ทรงบางด้วยนะทรงแบบ
ถูก
ทรงสาวชอบอะนั่งแล้วสาวแบบเบียดมาหาเรานะ
เออ เอาแบบเอ้ยอุ้ยเขินแบบอุ้ยแบบข้างหน้ามีตึงแน่นอนอ่ะ <laughs> นี่นะถ้าไกลเกิดกิเลสก็จัดไปได้นะผมถามว่าพี่มันเกินงบเท่าไหร่พี่มันเกินงบไม่เยอะนะครับทุกคนแต่ยังขาดอีกสองชิ้นที่นี่จำเป็นนะเว้ยกับการจัดทรง ข้อรถโชคและขาตั้งนะครับเราลืมบวกไปเลยครับพี่ปอนี่นะ บวกไปอีกอ่าอย่างละอ่าตีไปเลขกลมๆเลยสองชิ้นนี้ห้าร้อยอ่ะ นะครับผมบวกไปเลย นี่รวมๆแล้ว สามพันมีทอน
โอ้สามพันนี้ก็อิ่มแล้ว
อืมอันนี้คือแบบว่าถ้าทุกคนราคาแบบทุกคนเกิดกิเลสนะแต่ถ้าทุกคนแบบเฮ้ยงบผมแค่พันห้าพี่ผมผมก็ตัดเบาะออกไปนะครับแล้วผมก็ตัดอาจจะตัดข้อรถโช้คออกไปก่อนหรือยังจะยังยังยังจะเป็นทรงเดิมยังไม่จัดทรงก่อนก็ได้แค่แค่ลงไปแค่โลก่อน
อ่า อันนี้คืองบพันห้าใช่ไหมพี่บิวคือตัดตัดอันนี้ออกไปนะ
เยสซัว ตัดอันนี้ออกไป
มีแค่นี้
อืม
มีแค่โล
อืม
โลนี้ของบันไซนะ
ใช่โลของมันไซ
เออนี่ก็คือ
เอางี้ เผื่อทุกคนนึกภาพไม่ออก
พี่บิวมันไม่เห็นภาพอ่ะทำไงวะ
เออนึกภาพไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวบวกราคาก่อนนะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็ นี่อันนี้ คือยังไม่จัดทรง
อ่า
แต่ สองพันเจ็ดร้อย ที่เราบวกไปเมื่อกี้ก็คือจัดทรงจัดเบาะ
อ่า
เปลี่ยนขาตั้งเรียบร้อย
ได้หมดเลยในกองนี้
ถูกต้องครับผมไม่ไงครับอือหืออื
<laughs> พี่บิว
มขอบคุณจวด
อยากเห็นของจริงอ่ะทำไง
เอออะ เผื่อนึกภาพไม่ออกอะไหนๆก็คำนวณเสร็จแล้วนะครับผม ไป ของจริงอยู่ข้างหลังเรา
ไปไหนอ่ะ อ้าว
เป็นไงครับ แอล อี ดี ครับน้องๆโอ้โห
โอ้โหตัวใหม่ป่ะนี่พี่บิว
ถูกต้องครับผมนี่ดูจากจอไม้ดีครับ กุญแจก็อยู่ครับผมเปิดไปนิดนึงนี
โอ้กุญ่แจก็อยู่ให้อยู่กับเราอ่ะครับ
ว้า วโคตรล้ำอะครับน้องๆมีสตาร์ทมือด้วย นี่อันนี้คือเป็นหน้าตาความเป็นจริงนะครับที่เราจัดทรงลงโลไปที่เรียบร้อยแล้วก็จัดเบาะไปอีกหนึ่งใบนะครับทุกคนทรงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
พี่บิวบอกเลยว่าแค่นี้ก็แบบ ก็มีทรงแล้วอ่ะดีกว่าสวยกว่าเดิมๆอ่ะ ข้อโหลดโช้คเป็นไงพี่บิว
นี่ข้อหลุดโชคอันนี้คือบอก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 เลยนะครับว่าแล้วแต่คนชอบนะครับผมจะเอาสีอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ
แต่ถ้าใส่เองนี่ลำบากนะ
เออลำบากจริงเอามาช่างใส่ให้ดีกว่านะครับผมอย่าโชว์เนื้อเลยนี่ล้อบันไซที่ผมบอกขอบ
อ่าแล้วก็มี
หนึ่งจุดสี่ ยาง สี่สิบห้า เก้าสิบ นะครับผมนี่นะ
แต่ได้ทรงนี้เลย
ถูกต้องถูกต้องนี่จะเป็นแบบนี้นะครับผมถามว่ามันมันมันกินขอบล้อเยอะไหมมันไม่เยอะหรอกนะอืมหรือว่าใครจะใส่ห้าสิบร้อยหรือว่าเบอร์สองร้อยก็ได้อันนี้คือแล้วแต่ชอบเลยนะครับเราก็ไม่ได้บังคับนะครับอันนี้ก็คือทำเป็นคลิปแนะนำเฉยๆนะครับอ่าถามว่าทรงเป็นแบบไหนไงสวยไหมอ้าวแล้วอีกคำถามหนึ่งพี่ครับ
บางๆ
แล้วผมจะโหลดหน้ากี่นิ้วดี เนี่ยคำถามประจำเลยเนี่ยขาดไม่ได้เลยต้องบอกกับทุกคน
อ้าว พี่บิวคันนี้เขาโหลดยัง
โหลดแล้วครับทุกคน คราวนี้โหลดแล้วนะครับพี่ปอนี่นะ โหลดแล้วเรียบร้อย ยังยุบได้เหมือนเดิมโอ้นิ่มด้วยนะ
ตัวนิ่มด้วยว่ะ
จริงแล้วระยะยุบก็จะเหลือเยอะนะปอ
อืม
อ่ะ signature ของช่องเราก่อนที่เราจะปิดคลิปเราไปดูกันหน่อยว่ามันจะเหลือเยอะไหมนะครับผมไป ครับเป็นไงปอ ไม่เยอะ
นิดเดียวพี่บิว
เหรอ
เออก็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 ใช้งานได้
ใช้งานได้ใช่ไหม
แบบว่าซ้อนสองมา ชนเนิน
ใช่ไหม
ก็ได้น่าจะได้
โอเคโอเคก็นี่จะจะประมาณนี้นะครับผมโหลดหน้าเอา หนึ่งจุดห้า นิ้ว หรือไม่เกินสองนะผมโอเคประมาณนี้นะครับผมไปเรากลับฐานปอปิดคลิปเลยไหม
เฮ้ยพี่บิว พี่บิว
ฮะ
แอบเห็นอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้
โอ้เออ
เฮ้ย <laughs> อยากเห็นนะอยากเห็นจริงๆ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวกูจัดให้เลยรีวิวน้องนมสดบะซิ่ง
โอ้โหดูดิ
นี่นะ แล้วเราแบบโอ้กูอยากให้แบบกล้องแบบสามารถแบบดมกลิ่นได้อ่ะ
ทำไมครับ
คือกลิ่นคาร์บอนแรงมากมึงได้กลิ่นไหม คือเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนมานะเนี่ย
โอ้ใช่ว่ะพี่บิว
โคตรเหม็น
อืมโคตรเหม็น
เหม็นจริงอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจัดให้นะครับผมรีวิวบะซิ่งน้องนมสดนะครับอันนี้บอกเลยว่า เอฟ ซี ตั้งชื่อให้นะนี่ปอ
ตั้งชื่อให้แล้ว
ถูกต้องมัน มันบังเอิญมากๆมันไปคล้องจองกับเฉาก๊วยเฉาก๊วยนมสด
เออว่ะ
นี่เป็นไงเดี๋ยวจัดให้คลิปหน้าครับไปใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อันนี้ขอบคุณ คนที่คอมเมนต์ด้วยนะครับพี่จัดงบพันห้าหน่อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรมันอาจจะเกินงบนิดนึงไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็คือเอาเป็นว่างบพันห้าถึงไม่เกิน สามพัน นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ทำคลิปงบเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับอ่าคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับเจ้าเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะนะนะได้ไหมนะถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลยเพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่นหากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุจเคลือบแก้วนี่เลยเพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว